กูให้สิบเอ็ด
ที่
สวัสดีครับและนี่คือรายการ
ตัวเฮียอะไร
วันนี้เรามาแกะตัวอะไรกันครับ
วันนี้เปลี่ยนมากหลังจากที่เราเปิดพวกโมเดลอนิเมะมาแบบอย่างวันพีซโปเกมอนอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้เราเขาเข้าสายเกมโดยตรง
ถ้าเป็นเด็กรุ่นพวกเราอ่ะโดยเฉพาะเด็กผู้ชายอ่ะก็จะรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
ซึ่งนั่นก็คือ
พร <laughs> เมื่อกี้ก็จะ
หืม
ตั่วเฮียไร
Metal Slug จากค่าย Crazy Art ครับผม
เห็นครั้งแรกนี่กูถึงกับต้องบอกเฮียกับบาสเลยว่าเอา
เออเฮียมึงเร็วจริงๆตัวนี้ กูส่งไปแบบป้ายยางหลายตัวมึงไม่โดนนะ อันนี้มึงส่งมาให้กูเองเลย
เอาก็อยากได้คือกูจะแพ้อะไรที่มันแบบมีความทัชกับความความหลังของเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่เป็นงานลิขสิทธิ์เนี่ยคุณภาพ
อืม เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
อะไร ลูกค้าเข้าอ่ะ
ลูกค้าเยอะเลย งานนี้ก็ติดตัวแรกของรายการเฮ้ย
เอ้ ยตัวแรกตัวแรก
ไอ้เฮียมาสุดๆเอออ่ะมา
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วเฮีย โอ้โห
หนักจริง
หนักหนักนะหนักหนัก อันนี้เป็นด่านด่านที่เป็นมัมมี่อ่ะ
อ่า
ด่านในอียิปต์ซึ่งก็ตรงนี้จะเป็นป้อมมัมมี่ที่เราต้องยิงให้แตกเพราะไม่งั้นมัมมี่จะออกมาเรื่อยๆนะ
อ่าอ่าใช่
Heavy Machine Gun
เออ
หรือว่าตอนเด็กกูเรียกว่า เอช จี จิงก้านั่นเองฮะ จิงก้า จิงก้า จิงก้า
เหลือขาไก่เรา
ยังไงดีอะ
เนี่ยมันเหลือขาไก่แบบนี้
ส่วนปริศนาแต่คือมันมีมันมีร่องนะเฮียว่ามันต้องติดตรงไหนอะ
ทำงานกับมันดีเนี่ย ต้นไม้เหรอ
มันไม่น่าใช่ต้นไม้อะ
ไหน อ๋อไอ้เหี้ยหนวดฟาโลขาไก่หนวดฟาโล
อย่างเนียน ไม่คือเราก็ไม่ได้มาสังเกตไง
โอ้ยโอ้แม่เหล็กว่ะโอ้ดวดดูดดูดดวดเลย
เฮ้ยแม่เหล็กด้วย
มาถึงเวลาให้คะแนนกันบ้าง
อือฮึหลังจากต่อกันมาสักพักหนึ่งใหญ่
หลังจาก พักใหญ่เพราะไอ้หนวดสฟิงค์นี่เลย
ๆตรงนี้นะฮะมันเนียนมากจริงหรือว่าเราเราตัดหัวก็ไม่รู้นะ
เออ เริ่มที่คะแนนแรกกันเลยคะแนนสีและ
อืมคะแนนอะไรดีฮะ
detail
อือฮึ
มึงว่าไงบ้างชอบไหนไม่ชอบไหน
ก็คุมโทนได้ดีแล้วก็ถ้าเกิดนึกภาพตอนที่เล่นเกมเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างสีแบบโทนร้อนอย่างนี้แหละเพราะเป็นฉากทะเลทราย
อืมอืม
การลงสีเนี้ยบพูดได้เลยว่าเนี้ยบแทบจะไม่มีตรงไหนที่ เอ่อออกมานอกเส้นหรือว่าดูไม่เรียบร้อย
มันก็มีการทำ texture ที่แบบดีตรงไหนเป็นทรายก็แบบทำทรายขรุขระอะไรมาเลย ตรงตัวคนก็คือแบบเนี้ยบกริบ
texture ถือว่าหลากหลายเลย เพราะว่าก็มีผ้ามัมมี่ด้วย
อืมใช่
แล้วก็มี part ใสของเอฟเฟกต์ที่มัมมี่ปล่อยมาด้วย โดยรวมนี่ถือว่าสวยงามเลย
อืมสวยจริง
กูชอบตรงที่ป้อมมัมมี่มีคำว่ามัมมี่ด้วยแบบประกาศว่าแบบ
ไหนวะ
มัมมี่นะ
อ๋อไอ้เหี้ยเออเฮ้ยในเกมมันมีปะ
กูจะปล่อยแล้วนะ ไม่แน่ใจต้องลองเล่นดู
เออเออเออใช่ใช่อืม
ให้ เก้าจุดห้า ด้วยละกัน เพราะว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยก็คือทรายเนี่ยมันก็อาจจะมีลงเฉดที่อาจจะเห็นว่าเออมันมันเป็นการ paint ไปนิดนึง แต่ไม่ติดเลยนะจริงๆไม่ติด
อ่า
แต่ว่าคิดว่าเออทะเลทรายเนี่ย ถ้า paint ออกมาจริงๆเนี่ย กูพูดเยอะไปปะกูพูดเยอะไปปะกูพูดเยอะไปปะ
คะแนนกล่องนี่การเล่นกิมมิคของแบบด้านหลังที่เป็น Play Easy อะไรเงี้ยก็ดูเออน่ารัก แต่ว่าติดตรงที่ข้างหน้ามึงทำรูปมาชัดๆเลยปริ้นแบบ สามร้อย ดี พี ไอ อ่ะ แต่ข้างหลังเปิดมาแม่งแบบ ถึงเจ็ดสองหรือเปล่าไม่รู้แม่งแบบเบลอ
เขาอาจจะตั้งใจให้มันเป็นพิกเซลไงเฮีย คือเกมก็จะเป็นเกมเรโทรหน่อยนึง มันจะมีความเป็นแบบเนี่ยพิกเซล
ไอ้เหี้ยนี่มันพิกเซลไม่ชัดแล้วไม่ใช่พิกเซลนี่
เอาให้แปลกเพราะว่ากูไม่ได้ติดกับการที่ปริ้นมามาก
ตรงปกนี่ไม่รู้จะตัดยังไงเลยว่ะ แม่งตรงทุกอย่างอะสีก็ตรงอะไรก็ตรง เป๊ะมาก
กูให้สิบเอ็ด
ชี้อ่ะได้เอาตีคะแนนสิบเอ็ดไปเลย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีแถม
อ่าใช่ใช่ใช่
ในปกมันไม่มี
เออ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 
คือกูก็ expect ว่ากูจะเจอ เอช ยู จิงก้ากูตรงนี้
ไอ้ตัวจิงก้า
Heavy Machine Gun ความคุ้มค่านี่มันดีต่อใจจริงๆให้เต็มสิบครับผม แต่ถ้าเกิดอยากได้สิบเอ็ดนะ
อืม
กูอยากได้มาโก้ด้วย
อ๋ออ่าอ่าเออ
ถ้ามีมาโก้มายืนด้วยมันจะดีมากเลย
เออมึงเคยพูดเออใช่
ใช่ แต่แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ
ตัวแรกมาลิขสิทธิ์เลยแซงหน้าทุกคน
มันก็มันงานมันดี ถ้ามันมีให้สั่ง pre-order จากค่ายนี้อะไรนี่นะ กูอยากได้ลุงตัวประกันนะเฮีย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ลุงไอ้ลุงตัวประกันที่มันจะ
อ๋อไอ้เหี้ยคือแบบ ที่แม่งให้
เออ ให้ของ แล้วไม่ปล่อยบุกเก็ตด้วยนะบางตัว
อ้าวเหรอวะเอาไม่ได้
เออบางตัวมันปล่อยได้แต่กูชอบตัวนั้นจริง
เออเออเออ
กูชอบลุงมาก ถ้าเกิดถามว่าตัวที่โปรดจริงๆคือลุงเฮียนั่นจริง
อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราไว้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้า
สำหรับ อี พี หน้านั้นจะเป็นตัวเฮียอะไร หรือว่าพวกเราจะยังเหลือตังค์ซื้อกันไหม ก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้
โอเค
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เฮียกูต้องเล่นแล้วล่ะ
ไปเอาไปไปไปเล่นเลย
นี่ไงมีคำมัมมี่ด้วย
อ๋อมีเขามัมมี่จริงว่ะ